สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้จุ๊บแจงอยู่ที่หจก.สมเด็จง่วนเชียงนะคะ วันนี้จะให้ดูบรรยากาศในการส่งรถนะคะ นี่กำลังขึ้นรถสไลด์เลยนะคะ วันนี้เราส่งมอบรถให้ลูกค้าที่จังหวัดชลบุรีนะคะ คุณพี่ปริวัตินะคะ นี่รถสไลด์ของเรานะคะ ส่งทั่วไทยนะคะ วันนี้ส่งไททัน4ประตูนะคะ ตอนนี้ปิดจ็อบเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ลูกค้าเนี่ย ปิดจ็อบเดือนกุมภาพันธ์ที่200คันนะคะ ดูแลโดยผู้จัดการตั้มนะคะ ดูแลทุกขั้นตอนเลยนะคะ ลูกค้า สุดหล่อของเราเองนะคะ ผู้จัดการตั้มเนาะ เนี่ยให้ดูบรรยากาศในการส่งรถนะคะ ตื่นเต้นแทนลูกค้าเลยนะคะเนี่ย นี่เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูนะคะ เห็นไหม ส่งรถโดยป๋าปือนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะป๋าปือส่งรถทั่วประเทศนะคะ ของสมเด็จง่วนเชียงทุกสาขาเลยนะคะ พี่ปริวัติรอรับรถได้เลยนะคะ รับรองถึงมืออย่างปลอดภัยแน่นอนนะคะ โดยผู้จัดการตั้มสุดหล่อของเรา
ว้าว
นี่ <laughs> หล่อไหมหล่อจริง ลูกค้าที่สนใจนะคะ ฝากชื่อเบอร์โทร จังหวัด แล้วก็รุ่นรถที่อยากได้นะคะ ฝากไว้เลยนะคะ ทางแชทเลยนะคะ ลูกค้า นี่ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลายทางจังหวัดชลบุรีนะคะ คุณพี่ปริวัตินะคะ รอรับรถได้เลยนะคะ ออกเดินทางแล้วนะคะ ลูกค้าคุณพี่ปริวัติคะรอรับรถได้เลย ไปแล้วเดินทางปลอดภัยนะคะ ส่งรถถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยนะคะป๋าปือไปแล้วนะคะ ปลายทางจังหวัดชลบุรี ถึงแล้วนะคะกำลังจะเอารถลงนะคะ นี่รถสไลด์ลงส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ ที่ชลบุรีนะคะ ส่งมอบรถเรียบร้อยแล้วนะคะ รับรถไปแล้วขอให้คุณพี่ปริวัติและครอบครัวจงมีแต่ความสุขนะคะร่ำรวยร่ำรวยขอบคุณมากๆนะคะ